Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือ Hadubee camping นะคะ นี่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็เราจะไปกางเต็นท์นะคะ นี่ทางเข้าหมู่บ้านเรานะคะ เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ทางหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ ขับตามถนนเส้นหลักไปเลยค่ะ ตามป้ายเลยค่ะ ขับไปเรื่อยๆเลย ทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีตะไคร่น้ำเกาะบนถนนนะคะ ที่นี่อากาศชื้นทั้งปีค่ะ ถนนลื่นนะคะ เนื่องจากฝนตกทุกวันค่ะ ขับต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในคลิปภาพจะสั่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะขรุขระค่ะ แล้วก็เราก็เลี้ยวขวานะคะ ตามป้ายเลยค่ะ ขับรถชมวิวหมู่บ้านอีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มากเลย ผู้คนที่นี่น่ารักนะคะ ถ้าหากว่าเราหลงทางอะค่ะ เขาก็จะบอกเรานะคะ นี่เลยค่ะ หมอกมาต้อนรับเราแล้วค่ะ บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ข้างบนนี้หนาวทั้งปีเลยค่ะ ตอนกลางคืนอากาศก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 องศานะคะ นี่เลยค่ะ มุ่งหน้าสู่ฮาดูบินะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ หมอกข้างหน้าค่ะ มาปะทะเราเลยนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ใกล้แล้วนะคะทุกคน ขับไปตามคอนกรีตนี่เลยค่ะ ทางสวยมากนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ ฮาดูบิแคมปิ้ง ขับขึ้นไปเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ น่ามาเดินเล่นมากเลยนะคะ ถ้าใครมาไวก็มีเวลามากนะคะ แต่เรามาถึงก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ นี่นะคะฮาดูบิของเรา ถึงแล้ว หาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนค่ะ ก็จะมีพี่ๆที่เขาเป็นเจ้าของแต่ละเจ้าเขามาดูแลเรานะคะ เขาก็ถามว่าจองที่ไหนไว้ เราก็บอกเขานะคะ นี่เขาก็จะจัดหาที่จอดรถให้เราเลยค่ะ ข้างบนที่จอดค่อนข้างที่จะแคบนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบ เรามาท้องฟ้ายังไม่เปิดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หมอกมากระทบเราก็ชื่นใจเลยใช่ไหมล่ะ นี่ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะ โชคดีของเรานะคะ วิวดอยหลวงเชียงดาวค่ะ สวยงามมากๆเลย และเราก็เตรียมกางเต็นท์กันนะคะ นี่บรรยากาศกลางคืน ห้ามพลาดนะคะ หมูกระทะ ชุดใหญ่มากเลยค่ะ นั่งกินหน้าเต็นท์เราเลยค่ะ ฟินมากเลย แล้วก็ตอนกลางคืนก็นอนดูดาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วนะคะ แสงแรกของวันค่ะ วิวดอยหลวงเชียงดาวมองเห็นแต่ไกลๆเลยนะคะ ที่เราเห็นนี่ก็คือ ครัวของเรานะคะ เราฝากท้องไว้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ครัวของที่พักนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ ที่เราพักมีเซเว่นด้วยนะคะ เรียกว่าเซเว่นฮารุบิค่ะ อยากได้อะไรก็ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ ร้านค้าเล็กๆค่ะ นี่คือที่เราจะนั่งชมวิวหรือนั่งทานข้าวหรือนั่งทานหมูกระทะข้างบนนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของเรา เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ ที่กางเต็นท์ของเรานะคะ คนละ 200 นะคะ อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ นี่ตรงนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคน ขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ เป็นของที่พักเรานะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ วิวถนนที่เราขับรถมากันนะคะ นี่แม่ครัวก็ เริ่มเอากับข้าวมาวางมาเสิร์ฟไว้ให้เราแล้วนะคะ นี่เลยขมักเขม้นกันแต่เช้าเลยนะคะ นี่คืออาหารของเรานะคะ ใครจะกินเยอะ แค่ไหนก็เติมได้นะคะ เติมไม่อั้นค่ะ นั่งทานไปชมวิวไปนะคะ บรรยากาศตอนเช้าคือดีที่สุดเลยค่ะ นี่ตรงนี้เราเดินลงไปเล่นได้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็คือพวกพี่ๆเขา ไปเก็บพวกเตาหมูกระทะ ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ หมอกสุดๆเลยค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ เดินเล่นกันค่ะ เดินเล่นได้ไม่นานเราก็กลับแล้วนะคะทุกคน ที่นี่มีเวลาลงนะคะ ต้องลงหลัง 10 โมงนะคะ เพราะว่าถนนเนี่ย สวนกันไม่ได้นะคะ ชาวบ้านเขาจะขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แต่เวลา 10 โมงขึ้นไปเงี้ย เขาก็ไม่ขึ้นกันมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นคิวพวกเราที่ต้องลงไปแล้วนะคะ ก่อนจะลงต้องแจ้งที่พักด้วยนะคะ บางทีที่พักใจดีค่ะ พาเรานำทางเราไปนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ วิวข้างๆ แล้วก็ถนนเส้นทางที่เรามานะคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ทางลงหมู่บ้านใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ ขับช้าๆนะคะ เพราะว่าทางลงนี่ค่อนข้างชันมากแล้วค่ะ นี่นะคะ ถนนลื่นค่ะ ค่อยๆไปนะคะ แต่วิวหมู่บ้านคือสวยมากเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ นี่เลยค่ะ จากที่เราเห็นในนี้นะคะ คือไม่ค่อยชันนะคะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ชันมากเลยค่ะ ออกมาจากหมู่บ้านแล้วเราก็จะเจอป้ายนี้นะคะ เลาวูประตูเวียงแหงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน วิวสวยงามมากนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นวิวโดยรอบทั้งสองฝั่งทางของเรานะคะ วิวสวยมากจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบดูการเดินทางของพวกเรานะคะ ก็จะมีแบบนี้แหละค่ะ นี่คลิปเรานั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่เลยค่ะ เราชอบเก็บเกี่ยวบรรยากาศข้างๆนะคะ ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปของพวกเรานะคะ ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ